สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Billybeller วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ห้า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ Secrets of the Millionaire Mind Mastering the Inner Game of Wealth เขียนโดย T. Harv Eker หนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะพูดถึงแนวคิดและก็มุมมองต่างๆ ที่เราจะต้องสำรวจตัวเองแล้วก็แก้ไข หากต้องการที่จะมีความมั่งคั่ง แล้วก็ร่ำรวย อย่างแรกเลยนะครับก็คือหากเราไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยเท่าที่เราคาดหวังไว้เนี่ยนั่นหมายความว่ามีบางสิ่งที่เราไม่รู้ ลองคิดดูนะครับ สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ตั้งแต่อดีตเนี่ยมันทำให้เรามาอยู่ในจุดจุดนี้ เป็นในจุดจุดนี้ แล้วก็มีทุกอย่างที่เรามีในวันนี้นะครับ หากเราต้องการผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมนะครับ เราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ลองทำสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือบทเรียนที่สอง เราต้องเปิดใจที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับ ลองทำสิ่งใหม่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิม บทเรียนที่สามนะครับก็คือทัศนคติต่อความร่ำรวยเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ เราต้องคิดและเชื่อว่าความร่ำรวยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีฟังดูอาจจะตลกนะครับ เพราะว่าความร่ำรวยก็น่าจะดีอยู่แล้ว ไม่ใช่หรอ แต่ลองสำรวจความคิดตัวเองดูนะครับ ถ้าเรานึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่ร่ำรวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนญาติ หรือว่าคนดังในจังหวัด หรือแม้กระทั่งเศรษฐีระดับประเทศนะครับ ลองสำรวจเสียงในหัวของตัวเองนะครับ ว่าเรามีทัศนคติต่อผู้คนเหล่านี้อย่างไรบ้าง เช่น เขามาได้เพราะโกงแน่ๆเลย เขาทำธุรกิจสีเทาแน่ๆเลย เขาทำนาบนหลังคน เขาเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ขูดรีดคนในสังคม แล้วก็กวาดเอาเงินในสังคมไปทั้งหมดเลย ถ้าเรามีเสียงในหัวแบบนี้ แสดงว่าเรายังมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อความร่ำรวย ซึ่งจะเป็นอุปสรรคที่เรามองไม่เห็นนะครับ ที่จะทำให้เราอยู่กับที่ แล้วก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยได้สักที เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าพื้นฐานของคนเนี่ยเราต้องการที่จะเป็นคนดีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหากเรายังมีความคิดที่ไม่ดีเชื่อมโยงกับความร่ำรวยเนี่ยเราก็จะไม่สามารถไปถึงความร่ำรวยได้สักที ไม่ได้บอกนะครับว่าทุกคนในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือจนเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่ประเด็นก็คือคนร่ำรวยที่มีจิตใจดีเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็มีอยู่มากเช่นกัน อยากให้เรามองเห็นด้านนี้ให้มากขึ้นนะครับจนเป็นปกตินิสัยของเรา บทเรียนที่สี่นะครับหากเรายังไม่ร่ำรวยหรือว่าเรายังไม่สามารถมีรายได้หลายทางเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มองหาสิ่งนั้นอย่างจริงๆจังๆนะครับลองนึกดูนะครับว่าในอดีตเนี่ย อาจจะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่เราเติบโตมากับสังคมที่บอกเราว่าพยายามตั้งใจเรียนแล้วก็หางานที่มั่นคงหางานที่ดีๆทำนะครับซึ่งไม่ได้ผิดนะครับแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเราเติบโตมาในสังคมที่มองว่านั่นคือทางรอดนั่นคือวิธีที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็เลยถ่ายทอดส่งต่อความคิดแล้วก็ความเชื่อแบบนั้นออกมานะครับสิ่งที่เราควรทำนะครับคือเราต้องสำรวจความคิดตัวเองสำรวจสังคมรอบข้างนะครับสำรวจความเชื่อค่านิยมต่างๆที่พยายามส่งต่อ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรา มันก็คงไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการแบบนั้น เรามีความเชื่อที่แตกต่างเนี่ย เราก็ต้องมองหาวิธีที่แตกต่างออกไปนะครับ อาจจะเริ่มต้นด้วยการมองหาตัวอย่างของคนที่เขาทำมาแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จ แบบนั้นจริงๆนะครับ พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มากขึ้นนะครับ เพราะนะครับไม่มีความคิดไหนที่จะอยู่ในหัวเราแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งนั่นก็คือบทเรียนที่ ห้า ที่จะพูดถึงในวันนี้ ทุกอย่างที่เราคิดแล้วก็นึกถึงนะครับ จะส่งผลต่อความเชื่อความคิดของเรานะครับ แล้วก็ส่งผลต่อการกระทำแล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นมันสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องเลือกสิ่งที่เราจะรับเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังการอ่านหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เราต้องเลือกว่าเราจะให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ สิ่งไหนดีหรือไม่ดีกับเรา ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ห้า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ Secrets of the Millionaire Mind เขียนโดย T. Harv Eker หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้คนที่แวะมารับชมวิดีโอนี้นะครับ หากลองสนใจแล้วก็หาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ ก็จะเห็นว่ายังมีอีกหลายบทเรียนนะครับที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือเล่มนี้สำหรับทุกท่านนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์กดถูกใจแล้วก็ติดตามและพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณครับ So just in case that the author sees this video, I just want to say thank you, Mister Eker, for sharing your wisdom and the inspiration in the book. It is well crafted, entertaining, inspiring, and definitely life-changing. I hope I just did what you ask us readers at the end of the book to do, spreading the message out to as many people as possible. So here I am, trying to lift the consciousness of the planet, well, at least mine. Thank you.